ภายในศูนย์ศึกษาวิธีการฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้มอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับใช้พื้นที่ทั้งหมด 15 ไร่สำหรับในการทำแปลงสาธิตการทำการเกษตรทฤษฎีใหม่เพื่อใช้ให้เป็นแนวทางสำหรับเกษตรกรนั้นนำไปปฏิบัติในพื้นที่ของตนเองครับ หัวหน้าครับทำไมต้องทำการเกษตรทฤษฎีใหม่ภายในศูนย์แห่งนี้ด้วยครับหัวหน้าครับ
พื้นที่แห่งนี้เป็นพื้นที่แห้งแล้งขาดแคลนน้ำและก็ได้รับ สมญานามว่าเป็นพื้นที่อับฝนนะครับ
ครับ
การดำเนินการแปลงสาธิตเกษตรทฤษฎีใหม่ก็วัตถุประสงค์ก็เพื่อ เป็นการศึกษาการทำการเกษตรนะครับตามแนวทฤษฎีใหม่
ครับ
แล้วก็สองเป็นเพื่อเป็นแนวทางการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำในช่วงฤดูแล้ง แล้วก็3ก็เพื่อเป็นต้นแบบสำหรับเกษตรกรสามารถนำไปประยุกต์ใช้นะครับเพราะเรามองถึงว่าพื้นที่แห่งนี้ขาดแคลนน้ำนะครับจำเป็นต้องมีการบริหารการจัดการน้ำที่ให้สมดุลกับพืชที่เราปลูกนะครับ
ว่าผมภูมิใจมากครับที่หัวหน้าให้การสนับสนุนให้ผมเข้าไปดูงานในนู้นแล้วก็ให้ผมนำมาปฏิบัติใช้แล้วก็ให้ความช่วยเหลือในด้านต่างๆที่ยังขาดแคลนอยู่เหมือนเด็กที่เพิ่งจะเริ่มต้นเดินนะครับหัวหน้าที่ช่วยดูแลทุกอย่างจนเดี๋ยวนี้สามารถที่จะยืนขึ้นได้และสามารถที่จะ สอนคนอื่นได้ครับ นับเป็นความภูมิใจมากที่สุดเลยครับ
หลักสำคัญในการทำการเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับก็คือการจัดการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดินน้ำแล้วก็พืชแต่ว่าต้องให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ของตนเองด้วยนะครับ